เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง ได้เวลากะสิพังพายพังพายละครับ นำพี่น้องท่านผู้ชม ไปเลาะเบิง บริบทบ้านบริบทเมืองเบิ่งการพัฒนาเบิ่งเขตเศรษฐกิจ ของตำบลอำเภอจังหวัดต่างๆครับในท้องถิ่นดินอีสานเฮา หลายหม่องหลายบอนแหละครับที่เฮาได้ไป สัมผัส ได้ไปเห็นได้ไปพบได้ไปพ้อแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นถิ่นหลายพื้นที่ ที่ เฮายังบ่ทันได้ เยี่ยงกายนะครับ เข้าไปยี่ย่องยามที่สำคัญนะครับคือความเป็นไปเป็นมาของชุมชนแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ กว่าสิมีการตั้งบ้าน กว่าสิเป็นชุมชนก็เป็นตำบลต่อเป็นอำเภอ แล้วได้ยกขึ้นเป็นจังหวัดนี่ ล้วนแต่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาในการสร้างบ้านแปลงเมือง ใบบุญ ชาแนลก็จึง ถือโอกาสนะครับ ขออนุญาตนำเรื่องราว แต่ละหม่องแต่ละพื้นที่มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่ท่านผู้สนใจ ได้สดับรับรู้ ข้อมูลบางส่วนกะอาจสิขาดตกหกหายครับ ก็ขอให้ พี่น้องผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ เจ้าของชุมชนนะครับเข้ามาซอยเติมซอยเสริม ในส่วนที่ขาดที่หาย โดย การเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ข้อมูลที่ขาดตกบกพร่องไป เพื่อว่าเฮาสิได้ รับรู้ ข้อมูลที่แท้จริงไปพร้อมๆกัน บันทึกนะครับที่ได้นำมาเว้ามาเล่า บางส่วนกะมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับบันทึกไว้ บางข้อมูลบางส่วนก็เป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก เพราะฉะนั้นแล้วความ บกพร่องและกะผิดพลาดอาจสิมีบ้าง นะครับแต่จังใดก็ดี นะครับโดยเจตนาของการ บันทึกเรื่องเล่าบันทึกรายการก็เพื่อที่อยากจะ เสนอความเป็นไปเป็นมาของชุมชน นะครับ มื้อนี้ นำพี่นำน้องนำท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาทั้งจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีหลายหม่องหลายท้องที่ ที่ยังบ่ทันได้เสนอ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับความเป็นไปเป็นมาของอำเภอจังหวัดต่างๆนะครับว่า เพิ่นมีประวัติความเป็นมาจังใดกะสามารถเข้าไปกดเบิ่งกดชมได้นะครับใน เพลย์ลิสต์หรือว่าในภายในช่องของใบบุญ ชาแนลครับมี เกือบครบแหละครับในท้องถิ่นท้องที่ของภาคอีสานเฮา และก็ยังมีบางท้องถิ่นที่ ยังบ่สามารถนะครับนำเรื่องเล่ามาบันทึก ลงไว้ครบนะครับ จังใดก็ดีขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับได้ ติดตามนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังอกกำลังใจให้ในการบันทึกเรื่องเล่า ของชุมชนคนอีสานครับ ท้องที่ที่ กำลังนำพาท่านผู้ชม นะครับ ไปเลาะอยู่นี่ก็คือ บ้านนาเยียครับหรือว่าอำเภอนาเยียในปัจจุบันนี่ครับ ซึ่ง เป็นพื้นที่ในเขตการปกครองของจังหวัดอุบลราชธานีครับ นาเยียนี่ตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนๆไปทางใต้ของตัวจังหวัด มีอาณาเขตพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงก็คือ ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอสว่างวีระวงศ์ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอพิบูลมังสาหาร ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอเดชอุดม ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอเดชอุดมและกะพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบ ท้องที่ของ บ้านนาเยียหรือว่าอำเภอนาเยียเนี่ยครับ เดิมแต่ก่อนนั้น อยู่ในเขตของอำเภอเดชอุดม ทั้งราชการเพิ่นได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาจัดตั้งเป็นกิ่ง ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 36 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมปีเดียวกันครับ จากนั้นต่อมาในวันที่ 24 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2550 ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะ ขึ้นเป็นอำเภอนาเยีย โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2550 ปีเดียวกันครับ ศูนย์ราชการหรือว่าที่ตั้งที่ว่าการอำเภอนาเยียนี่ ตั้งอยู่ที่ บริเวณหมู่ 8 นะครับ ส่วนของบ้านนาเจริญ ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานี 40 กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 675 กิโลเมตร อำเภอนาเยียแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น 3 ตำบล มี 43 หมู่บ้าน ก็ได้แก่ตำบลนาเยีย มี 21 หมู่บ้าน ตำบลนาดีมี 13 หมู่บ้าน ตำบลนาเรื่องมี 9 หมู่บ้าน แผ่นดินแห่งธัญญาหาร สายธารลำโดมใหญ่ งามวิไลสามนา ปวงประชาสถาพร คือนามกรกิ่งอำเภอนาเยีย คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอนาเยียครับ ได้นำพี่นำน้องนำท่านผู้ชมมาเลาะอำเภอนาเยียแล้วกะ สิได้ อำลาพาจากครับไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ส่วนสิเป็นคลิปใด เมืองใด อำเภอใด จังหวัดใดนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมนี่ได้ ให้การติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่งแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานไว้ในช่อง YouTube ครับ ไว้พ้อกันใหม่นะครับ คลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ